สวัสดีครับ พบกับคลิปการประมวลภาพการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานศึกษานะครับ ในระหว่างเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในด้านแรกนะครับ เป็นด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ ในหน่วยนี้ก็เป็นหน่วยเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับ ผมก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ โดยใช้กิจกรรมการให้นักเรียนนะครับ เลือกอ่าซื้อสินค้านะครับ โดยมีกฎกติกาอยู่ก็คืออ่าสินค้านั้นจะต้องเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันนะครับ โดยมีงบประมาณที่จำกัดนะครับโดยหลักการก็คือต้องเป็นสินค้าที่มีประโยชน์นะครับ ปลอดภัย และก็มีคุณภาพนะครับ แต่ละกลุ่มก็ช่วยกันระดมความคิด ช่วยกันเลือกซื้อสินค้าและบริการออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับในการเลือกซื้อสินค้าและบริการให้ประหยัดนั้นเราไม่สมควรที่จะไปดูแต่ราคาอย่างเดียวนะครับ เราต้องมาหารเฉลี่ยสินค้าจำนวนต่อชิ้นต่อราคานะครับ เพื่อที่จะได้สินค้าที่ราคาถูกและมีคุณภาพ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ที่ในการจะซื้อสินค้าต่างๆนั้นเราต้องดูเครื่องหมายนะครับ และดูเครื่องหมายความปลอดภัย เช่น เครื่องหมาย อย เครื่องหมาย มอก นะครับ แล้วส่วนในเรื่องถัดไปนะครับ ก็คือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และก็ทฤษฎีใหม่นะครับ ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนี้ ผมก็ใช้กิจกรรมกลุ่มนะครับ ให้นักเรียนนั้นช่วยกันนำความรู้ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการที่ดินนะในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ และก็นำความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ มาใช้ในการแก้ไขจัดการปัญหาขยะภายในโรงเรียนนะครับ ซึ่งนะจากการสังเกตการเรียนรู้ของนักเรียน และก็ทำให้รู้ว่านักเรียนเนี่ยสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ให้แต่ละกลุ่มนะครับ ได้ออกมานำเสนอแนวความคิดของตัวเองในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นมาปรับใช้ ซึ่งแต่ละกลุ่มนั้นก็สามารถวิเคราะห์นะครับ สามารถนำเสนอออกมาได้ดีเป็นที่น่าพอใจครับ ในด้านการใช้สื่อก็มีการนำเกมนะครับ เกม วันเดอร์โกนะครับมาเพื่อให้นักเรียนได้ผ่อนคลายสลับสับเปลี่ยนกับการบรรยายนะครับส่วนในวิชาชุมนุมเพาะชำนะครับสอนนักเรียนในการเตรียมดินแล้วก็เพาะชำกิ่งพันธุ์ก็คือดอกเข็มนะครับแล้วก็ ต้นวาสนานะครับส่วนคลิปการสอนมีตัวอย่างให้ชมครับ
ครับหลังจากที่เราไปเตรียมดินนะครับแล้วเราก็เอาดินใส่แก้วเรียบร้อยนะครับทำให้ดินมีความชุ่มชื้นแล้วต่อไปเราต้องเตรียมกิ่งพันธุ์นะครับกิ่งพันธุ์ที่ครูจะให้นักเรียนทำในวันนี้คือกิ่งพันธุ์ดอกเข็มสีแดงนะครับอ่าไปตัดมาประมาณสิบเซนนะครับเออสิบเซนเดี๋ยวไปหากิ่งพันธุ์กันพอได้กิ่งพันธุ์เสร็จปุ๊บ เราจะต้องรูดใบนะครับบริเวณโคนออก แต่ความจริงเนี่ยครูไม่อยากให้รูดเพราะว่ามันจะเกิด
เปิดแผล
อาการฉีกใช่ไหมมันจะเกิดแผลที่มันฉีกแบบนี้ นะครับ ดังนั้นดังนั้นให้เราเปลี่ยน
ถ้าเราฝากขัด
เราไม่ใช้การฉีกเราจะใช้กรรไกรตัดใบออกเพื่อลดการอะไร ลดการคายน้ำเราใบออกเพื่ออะไรใบจะได้ไม่คายน้ำ
ครูข้อข้าแถวกันแล้ว
ไม่เป็นไรครับวันนี้เรา
ไม่เอาคิดถึงที่รัก
วันนี้เราไม่เข้าครับ
แค่คิดถึงที่รัก
อ้าวตัดใบออก
คิดถึงที่รักนะครู ถ่ายคลิปอยู่
อ้าวให้เหลือ ให้เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ เออเราก็ คนละประมาณห้าห้าห้ายอด กันตาย เออมันจะเปอร์เซ็นต์ปักชำเนี่ยมันประมาณห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดเราปักชำอันเดียวตายทำไงอ่ะเอาสักสามถึงห้ายอดนะครับอ้าวเดี๋ยวไปหากิ่งพันธุ์กันได้เลย ไปพอพัก
ครับหลังจากนั้นก็เป็นในช่วงของการสอบกลางภาคนะครับ ส่วนในด้านต่อไปนะครับในด้านของ การ ร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนนะครับผมกิจกรรมแรกนะครับที่ได้ทำในเดือนนี้ก็คือ การแข่งขันศิลปะหัตถกรรม นักศิลปะหัตถกรรมระดับจังหวัดนะครับ ผมก็ได้รับมอบหมายนะครับในการฝึกซ้อมการแข่งขันประกวดมารยาทไทยและก็การเล่านิทานคุณธรรมนะครับซึ่งก็ได้ ส่งนักเรียนนะครับไปร่วมแข่งขันที่โรงเรียนตากพิทยาคมนะครับโดยผลการแข่งขันการประกวดมารยาทไทยในระดับม.ต้นได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่หนึ่งส่วนการประกวดมารยาทไทยในระดับชั้นม.ปลายนะครับได้รองชนะเลิศอันดับที่สองนะครับก็ได้เป็นตัวแทนของจังหวัดตากไปแข่งขันศิลปหัตถกรรมต่อที่จังหวัดน่านนะครับผมส่วนกิจกรรมต่อไปก็คือกีฬาอำเภอนะครับซึ่งทางโรงเรียนสามเงาก็ได้เข้าร่วมกีฬาอำเภอนะครับก็ได้รับมอบหมายนะครับในการดูแลขบวนพาเหรดนะครับ ก็ตื่นแต่เช้าครับมาแต่งหน้าแต่งตัวให้กับนักเรียนนะครับ จัดหาอุปกรณ์ในการเดินขบวนพาเหรด แล้วก็ร่วมแข่งขันกีฬา นะครับกับ นักเรียนกับคุณครูนะครับในอำเภอสำเงา นี่ก็จะเป็น ภาพ ขบวนพาเหรดนะครับแล้วก็รูปนี้ก็จะเป็น ถ่ายรูปหมู่ รวมถ้วยรางวัลกับ เหรียญรางวัลนะครับที่เราได้รับ นะครับมียมทูตนะครับนี่ผมตื่นมาแต่งกันตั้งแต่ตีสามตีสี่นะครับดูหน้ายมทูตขอบตาเขียวคล้ำนะครับนี่ก็ยุงลายนะครับการป้องกันการไข้เลือดออกนะครับผมอ้าวส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับก็คืออ่ากิจกรรมการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษานะครับของโรงเรียนสำเงาวิทยาคมผมก็ไปบอกบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องตามตลาดนะครับผมมีคลิปร้องเพลงด้วยนะครับ
คนนั้น เขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคำนึงรำผิดแต่เธอ หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอนหากลางคลอนจากลา น้ำตาข้าคงล้นเอ่อบอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอแต่หา หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่ห่าง จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากใจ มีคลายดวงใจให้หวัง จะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอ
ครับเป็นยังไงบ้างครับอ่าเสียงไม่ค่อยดีนะครับแต่ใจรักครับหลังจากไปบอกบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับในอำเภอบ้านตากและอำเภอสามเงาเสร็จแล้วก็ได้รวบรวมอ่าเงินทำบุญนะครับแล้วก็มาร่วมกัน จัดทำต้นพระป่านะครับ ในวันที่สามสิบธันวาคมนะครับเป็นวันที่ มีการถวายพระป่านะครับให้กับโรงเรียนสามเงาวิทยาคมผมก็ได้รับหน้าที่เป็นศาสนพิธีกรนะครับในการนำถวายพระป่านำอาราธนาศีลนะครับแล้วก็ นำนักเรียนเนี่ยช่วยกันนับเงินนะครับนับเงินทำบุญจากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ไปบอกบุญมาแล้วนะครับของชั้นมัธยมศึกษานะครับเป็นรูปนกยุงนะครับมัธยมศึกษาปีที่สามทับสามได้เงินทำบุญทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่าส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพการมอบทุนการศึกษานะครับจากกองทุนกฐินสามัคคีของวัดท่าปุยนะครับผมก็ได้นำนักเรียนเนี่ยไปรับทุนจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่วนกิจกรรมต่อไปนะครับก็คือกิจกรรมการ สวดมนต์ถวายพระพร ให้กับพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานเรนทิยาเทพพยวดีนะครับให้ ท่านทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมนะครับ การเลี้ยงส่งคุณครูผักบุ้งนะครับซึ่งได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการ ในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับใน ในโรงเรียนบ้านแม่พยวบนะครับ ก็เลี้ยงมีการเลี้ยงฉลองเล็กๆน้อยๆกันนะครับส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมวันเด็กนะครับ กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมของเด็ก อของโรงเรียนสามเงาวิทยาคมนะครับก็มีคลิปนะครับ นักเรียนม หนึ่ง นะครับนักเรียนม หนึ่ง ที่ผมสอนอยู่นะครับมีการซ้อมเต้นการแสดงวันเด็กกันนะครับ
ยัง แกเขา พี่ว่าเต้นอะไร
อ้าวเมื่อนักเรียนนะครับซ้อมการแสดงไปแล้วทีนี้มาดูการแสดงของคุณครูบ้างนะครับซึ่งผมเป็นนักร้องนำนะครับนำจังหวะนะครับไม่รอดนตรีเลยนะครับมีคลิปมาฝากด้วย
อ่านักเรียนคำขวัญปีนี้เขาบอกว่ายังไงนะครับ รู้โลกพี่ ความดีอ้าวฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
หลังจากร้องเพลงมอบความสุขให้กับนักเรียนไปแล้วนะครับ ก็ร่วมแข่งขันกิจกรรมในวันเด็กกับนักเรียนนะครับ มีทั้งกินวิบากเป่าลูกโป่งนะครับ เหยียบลูกโป่งนะครับ แล้วก็มีการจับรางวัลมอบของขวัญวันเด็กให้กับนักเรียนทุกคนเลยนะครับ นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับกับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปการประมวลภาพในเดือนกุมภาพันธ์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ